วันนี้เวลา 17:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหล่อด้วยโลหะสำริดขนาด7 เมตร 70 เซนติเมตรหรือ4 เท่าครึ่งพระองค์จริงทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนผังแปดเหลี่ยมตามอย่างคติของพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์สื่อความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระบรมเดชานุภาพปวงชนทั่วราชอาณาจักรทั้ง8ทิศต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความจงรักภักดีทั้งแผ่นดิน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2565 จากนั้นเวลา 17:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2567 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 และมีพระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามนับจากทรงครองสิริราชสมบัติเป็นต้นมาทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรชาวไทย ไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ ทำให้ทรงประจักษ์ในปัญหาของราษฎรในชนบทที่ดำรงชีวิตด้วยความยากลำบาก ยากจนลำเค็ญและด้อยโอกาส ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ โดยทรงพระวิริยะอุตสาหะ หาแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้ราษฎรมีความอยู่ดีกินดีมาตลอดรัชสมัย จนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ ทั้งการแพทย์ การสาธารณสุข การเกษตร การชลประทาน การพัฒนาที่ดิน การศึกษา การพระศาสนา การสังคมและวัฒนธรรม การคมนาคม รวมไปถึงการเศรษฐกิจ อันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาปวงพสกนิกรทุกเหล่า ตลอดจนนานาประเทศ ได้ยกย่องสรรเสริญพระเกียรติคุณ ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย และอีกทั้งพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ล้วนเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ คู่ควรแก่การสืบสานรักษาต่อยอดสืบไป